แล้วก็ฝากถึงคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับว่าเรื่องเงินหกล้านนะ เรื่องนี้ ผมเนี่ยเป็นผู้กล่าวโทษ นะ ดำเนินคดีกับบุคคลที่เอาเงินมาให้คุณชูวิทย์หกล้านบาท แล้วผมก็เป็นคนคัดค้านนะที่คุณชูวิทย์เนี่ยมอบหมายให้เคอดีตนักข่าวเนชั่นเนี่ย ไปเจรจากับพี่ก้องจิรภพภูริเดช ว่าขอเงินคืนโรงพยาบาลนะสองโรงพยาบาล ซึ่งผมก็ทราบว่าพี่ก้องก็ให้ทางคณะพนักงานสอบสวนที่มีพันตำรวจพันตำรวจเอกอเนกทองสุภาพเป็นผู้ตัดสิน แล้วต่อมาก็มีไปคุยกับผู้การกองปราบปราม นะว่าขอให้เงินคืนหกล้านผมผมเป็นคนคัดค้านเองไม่ให้คืนเพราะถ้าพนักงานสอบสวนคืนผมดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดทันทีพนักงานสอบสวนจึงไม่สามารถคืนเงินให้กับคุณชูวิทย์ได้ตามที่คุณชูวิทย์ นะได้มีการออกรายการคุณสรยุทธ์แล้วก็ไม่มีการเรียกเงินแม้แต่บาทเดียวสำหรับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพราะผมเป็นคน ขอให้มีการอายัดเอาไว้จนกว่าจะมีการสอบสวนเสร็จสิ้น ไม่ให้มีการคืนไปและใครที่เป็นคนเอาเงินมาให้ก็มีการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วว่าบุคคลใดเอาเงินมาให้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หกล้านบาทนะ ในคดีนี้มันเกี่ยวพันกับข้าราชการในปปงด้วยนะครับเราถึงไม่ยอมให้คืน ไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่าต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับคณะพนักงานสอบสวนกองปราบปรามไม่ใช่นะครับคุณคุณชูวิทย์อาจจะฟังมาผิดหรือเข้าใจผิด เรื่องนี้ผมเป็นคนคัดค้านเองเพราะผมเป็นผู้กล่าวโทษดูคำแถลงของผู้การตำรวจกองปราบปรามวิทยาศรีสุภาพก็ได้ ว่าผมเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษไม่ให้คืนให้คุณชูวิทย์หกล้าน จนกว่าการสอบสวนจะเสร็จสิ้นเพราะเรื่องนี้มีการส่งไปยังปปงขอให้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินนี้ว่าเป็นเงินของสวัสดิ์ซัวจริงหรือไม่ นะครับอันนี้ก็ชี้แจงให้ให้ตำรวจกองปราบปรามนะครับให้ได้รับความเป็นธรรมด้วยนะครับไม่มีการเรียกเงินแม้แต่บาทเดียวผมเป็นคนคัดค้านเองเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับนะ ผมต้องบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าพูดในสิ่งที่ที่ไม่ใช่นะครับคุณให้ เค ดี ไอ ไอ เค เนี่ยนะอดีตนักข่าวเนชั่นเนี่ยไปเจรจาที่กองปราบปรามสองครั้ง แล้วก็มาบอกผม เคเนชั่นมาขอผมขอเงินคืนหกล้านผมปฏิเสธไม่ให้เพราะทุกอย่างคือมันต้องสอบสวนให้เสร็จสิ้นสืบสวนสอบสวนให้เสร็จสิ้น นะให้สิ้นกระแสความ เงินถ้ามันไม่ผิดมันก็คือเจ้าของอยู่แล้วนะครับจำนวนหกล้านแต่เมื่อยังมีการสอบสวนแล้วที่มาของเงินเนี่ยเป็นเงินที่มันได้มาโดยไม่สุจริตเนี่ยจะคืนให้ได้ยังไงครับคุณชูวิทย์นะดังนั้นทุกอย่างคือไม่ให้ครับนะจนกว่าจะมีการสืบสวนสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วพอสิ้นกระแสความผมได้รับแจ้งจากคณะพนักงานสอบสวนเมื่อไหร่ว่าสอบสวนแล้วไม่พบการกระทำความผิดก็คืนไปได้ตามกฎหมายแค่นั้นเองก็จบแต่ตอนนี้ยืนยันว่าไม่มีใครเรียกเงินนะครับคุณชูวิทย์แน่นอนแล้วก็ไม่มีใครกล้าเรียกเงินคุณชูวิทย์หรอก เขากลัวคุณชูวิทย์ขี้แตกขี้แตนอยู่แล้วนะแต่การที่คุณให้เคนักข่าวเนชั่นไปเจรจาเนี่ยทั้งกับผมทั้งกองปราบปรามทั้งพี่ก้องธีรภพภูริเดชเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่มีการไปพูดคุยก่อนคุณชูวิทย์ไปอยู่ต่างประเทศนะครับเราไม่ให้เองเท่านั้นเองนะอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทุกคนทราบโดยทั่วกันนะครับ เรื่องนี้มันทำให้เห็นว่า ประเทศชาติชิบหายช่างมันเยาวชนจะติดบุหรี่ไฟฟ้าช่างมัน นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง ให้รัฐมนตรีจิรพรสุทธิภัยมาดูแลเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า ถือว่าเป็นความล้มเหลวถือว่าเป็นความที่ อัปยศที่ไม่มีการสอดส่องหรือติดตามผลการดำเนินการของการดำเนินคดีของตำรวจหรือการดำเนินคดีของกรมศุลกากรแต่อย่างใดถือเป็นความอัปยศของรัฐมนตรีจิรพรสิทธิภัยที่เมื่อก่อนนี่ผมดูแลว่าเป็นคนเก่งพอมาอยู่ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกดูแลสคบกับ ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ความมุ่งมั่นในการที่จะติดตามแก้ไขปัญหาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง การทำงานของรัฐมนตรีจิรพรสินธุไพร นะครับ ท่านไม่ตามเลยว่าการที่จะมีการดำเนินคดีกับกระบวนการผลิตบุหรี่ไฟฟ้า เหล่านี้ ท่านได้ผลงานจากการไปแถลงข่าวกับตำรวจ ได้หน้าได้ตาในการแถลงข่าวตำรวจท่านก็กลับบ้าน ท่านก็ได้ผลงานแล้วว่า ออกมาแถลงว่าสคบ หรือ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกโดยจิรพรสินธุไพร จับกุมบุหรี่ไฟฟ้า ได้จำนวนมาก นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง ท่านก็ปลื้มเพราะท่านไม่รู้ความจริงว่าจริงๆแล้ว ปัญหาทั้งหมดเกิดจากกรมศุลกากร ทำให้กระบวนการเหล่านี้ ไม่กลัวไม่เกรงกลัวต่อความผิด เพราะอะไรเพราะมีการประเมินราคาต่ำ กระบวนการเหล่านี้จึงไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ทุกวันนี้บุหรี่ไฟฟ้าพี่น้องประชาชนกด Google ไปได้เลย มีการขายทางทางออนไลน์เหมือนเดิมทุกประการ มีการขาย ตามทุกโรงพักทั่วประเทศเหมือนเดิมทุกประการแต่ไม่ได้มีการขายที่โรงเรียนเหมือนเดิมที่ผ่านมาแต่มีการขายกันเออเกลอไปหมดในออนไลน์มีการส่งบุหรี่ไฟฟ้าทั่วประเทศเพราะมีการนำเข้า น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์บุหรี่ไฟฟ้านำมาผลิตหรือสร้างโรงงาน ในเมืองไทยโดยกลุ่มคนจีนสีเทาดำร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐร่วมกับ คนที่เกี่ยวข้องจำนวนมากทำการผลิตโรงงานบุหรี่ไฟฟ้าในเขตนครบาล ครั้งนี้ที่เราจับเนี่ยอยู่ที่พื้นที่ของสน.คันนายาว ครั้งที่แล้วถูกจับได้ก็ มีหลายสถานที่ที่แน่ๆคือ ในเขตพื้นที่ของ สน.บึงกุ่ม พี่น้องประชาชนครับ เดี๋ยวนี้ โรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้า ไม่ได้ไกลจากที่ไหนเลย อยู่ใจกลางเมืองหลวงของกรุงเทพมหานคร อยู่ใกล้กองปราบปรามอยู่ใกล้โรงพักต่างๆทั้งนั้น แต่ ตำรวจไม่รู้รัฐมนตรีไม่รู้ หน่วยงานของรัฐไม่รู้แต่เรารู้ เราไปเจอความชั่วร้ายของนายด่านศุลกากรมุกดาหาร มีการเคลียร์ ทุกตู้คอนเทนเนอร์ เข้ามายังประเทศไทย ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ในด่านศุลกากรมุกดาหารเที่ยวนี้กับพวก สัปดาห์หน้าท่าน ดูข่าวได้เลยผมดำเนินคดีท่านแน่นอนฐานเป็นเจ้าพนักงานกรมศุลกากรร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ในการ รับสินบนในการปล่อยให้มีการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า รายล่าสุดที่เรามีการทลายโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้าที่สน.คันนายาวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เรามีหลักฐานชัดเจนนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงนะ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นแหละไม่มีเรื่องไหนไม่จริงหรอก นะถ้าไม่จริงออกมาเถียงเลย ถามพลเอกกรชัยคล้ายคลึงก็ได้ว่ารู้จักอัจฉริยะดีไหมเป็นคนยังไงตรงไปตรงมาไหม นะไปถามบิ๊กแป๊ะก็ได้พลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาว่าผมเป็นคนยังไงตรงไปตรงมาไหม นะ ถามได้ทุกคนนะครับ ผมไม่ใช่คนที่ ไม่มีหัวนอนปลายตีนไม่มีไม่มีไม่มีพวกนะ ผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมามีพวกมีเพื่อน แล้วผมก็ไม่ได้มีพรรคไหนผมก็มีแต่พรรคพวก ทำทุกอย่างตรงไปตรงมานะ แล้วก็ไม่ต้องมาวิ่งเคลียร์ผมทุกเรื่อง นะครับ วันที่ไปจับบุหรี่ไฟฟ้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีเสนอเงินให้สิบล้านบาท ถ้าพวกผมจะเอาเงิน วันนั้นคนจีนในทุนใหญ่จ่ายเงินสดให้สิบล้าน พวกผมก็เอาได้ เอากันแบบเงียบๆเรายังให้ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดขยายผลให้ถึงที่สุด เจอใครเอาหมดนะครับเราให้เป็นตำรวจคนไหนก็ต้องเอาให้หมด อย่าไปปล่อยเพราะมันเป็นการทำลายเยาวชนของชาติบุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศถือว่าเป็นภัยต่ออันตรายต่อเด็กรุ่นหลานของเราอายุ สิบสอง สิบสาม ปีติดบุหรี่ไฟฟ้ากันงอมแงมทั่วประเทศ แล้วจะเอาไว้ทำเหี้ยอะไรพวกนี้ จับแม่งหมดคนจีนสีเทามึงจะใหญ่มาจากไหนพวกกูไม่ใช่หมาต้องไปกินอาหารหมามึงทุกเดือนไม่ใช่ จับได้ต้องจับให้หมดนะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่า เราทำงานอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ฝากถึงคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับว่าเรื่องเงินหกล้านนะ เรื่องนี้ ผมเนี่ยเป็นผู้กล่าวโทษ นะ ดำเนินคดีกับบุคคลที่เอาเงินมาให้คุณชูวิทย์หกล้านบาท แล้วผมก็เป็นคนคัดค้านนะที่คุณชูวิทย์เนี่ยมอบหมายให้เคอดีตนักข่าวเนชั่นเนี่ย ไปเจรจากับพี่ก้องจิรภพภูริเดช ว่าขอเงินคืนโรงพยาบาลนะสองโรงพยาบาล ซึ่งผมก็ทราบว่าพี่ก้องก็ให้ทางคณะพนักงานสอบสวนที่มีพันตำรวจ พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพเป็นผู้ตัดสิน แล้วต่อมาก็มีไปคุยกับผู้การกองปราบปราม นะว่าขอให้เงินคืนหกล้านผมก็ผมเป็นคนคัดค้านเองไม่ให้คืนเพราะถ้าพนักงานสอบสวนคืนผมดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดทันทีพนักงานสอบสวนจึงไม่สามารถคืนเงินให้กับคุณชูวิทย์ได้ตามที่คุณชูวิทย์ นะได้มีการออกรายการคุณสรยุทธ์แล้วก็ไม่มีการเรียกเงินแม้แต่บาทเดียวสำหรับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเพราะผมเป็นคน ขอให้มีการอายัดเอาไว้จนกว่าจะมีการสอบสวนเสร็จสิ้น ไม่ให้มีการคืนไปและใครที่เป็นคนเอาเงินมาให้ก็มีการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วว่าบุคคลใดเอาเงินมาให้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หกล้านบาทนะ และคดีเนี้ยมันเกี่ยวพันกับข้าราชการในปปงด้วยนะครับเราถึงไม่ยอมให้คืน ไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณชูวิทย์บอกว่าต้องมีการจ่ายเงินจ่ายทองให้กับคณะพนักงานสอบสวนกองปราบปรามไม่ใช่นะครับคุณคุณชูวิทย์อาจจะฟังมาผิดหรือเข้าใจผิด เรื่องนี้